สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai นะครับ อี พี นี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่เลยครับ สนามยิงปืนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตั้งอยู่ใน สนามกีฬากลางของจังหวัด อยุธยาเลยนะครับ นี่เราก็ เดินทางมาถึงที่สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันว่า สนามนี้มี ให้เรายิงปืนอะไรบ้างนะครับ ให้บริการก่อนอื่นเลย เราไปสอบถามเจ้าหน้าที่กันก่อนนะครับถ้าจะมายิงปืนที่สนามนะครับ สมัครสมาชิกรายปีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
อ่าถ้า ถ้ารายปีหนึ่งพันบาทค่ะมีค่าแรกเข้าห้าร้อยค่ะค่าสมัครห้าร้อยปีต่อไปที่มาต่อจะเหลือห้าร้อยบาทค่ะ
อ๋อ ก็คือว่า
แต่ว่าถ้าเป็นตลอดชีพจะอยู่ที่สามพันห้าค่ะ
อ๋อ ตลอดชีพ สามพันห้าร้อย นะครับ ค่ารายปีก็ ปีละห้าร้อยแล้วก็มีค่าแรกเข้าห้าร้อยบาท
ใช่ค่ะ
ปีต่อไปก็จะเป็นห้าร้อย ครับ ถ้าเป็นเหมือนมาใช้รายครั้งอะครับ
อ่าจะมีค่าใช้สนามอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่าใช้สนามหนึ่งร้อยบาทนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นราคากระสุนนะครับ คนทั่วไปสมาชิกอะไรประมาณนี้นะครับ เป้าก็จะมีเป้าเป็น ก็จะเป็นเป้าหุ่นคนกับ ไอ เอส ยู นะครับ แล้วสนามเปิด เวลากี่โมงถึงกี่โมงครับ
เก้าโมงค่ะถึงห้าโมงเย็นค่ะ
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีค่ะเปิดทุกวัน
ไม่มีวันหยุดเปิดทุกวัน โอ้เยี่ยมเลยครับ เพื่อนๆสนใจก็เข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับ นี่ก็เป็น กฎเกณฑ์ของทางสนามนะครับ เข้ามาก็มาติดต่อเคาน์เตอร์ด้านในก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่สนามนี้มี สนามให้ยิงปืนอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับเพื่อนๆ เราได้เข้าไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่ามีสนามยิงปืนอะไรได้บ้างนะครับ ที่สนามยิงปืนพระนครศรีอยุธยา ไปดูกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามยิงปืนสั้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะครับ ตามกันเข้ามาข้างในเลยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับพี่ นี่ก็จะมี พี่เจ้าหน้าที่สนามนะครับ นั่งอยู่ข้างในนะครับ บริการ ล้างปงล้างปืนอะไรอย่างนี้นะครับ เรียกพี่ไปก่อนครับ <laughs> ที่สนามนี่ยิงปืนสั้นได้ทุกขนาดเลยใช่ไหมครับพี่ อ๋อ จะเป็นสามห้าเจ็ดลูกทรงลูกซองได้หมด โอเคนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับเพื่อนๆ มีที่นั่งรอนะครับ แล้วก็มีราวกั้น ขอบเขตพื้นที่แบ่งโซนของ การยิงชัดเจนนะครับ เรื่องของความปลอดภัยค่อนข้างดีเลยครับ นี่ก็มี พี่ๆมาใช้บริการอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยลงไปถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ดูกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ จะพาไปดูบรรยากาศข้างล่างสนามกันนะครับ ตรงช่องยิง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศในสนาม ก็ยิงได้ทุก ปืนเลยนะครับ เห็นพี่เจ้าหน้าที่สนามแจ้งมาไว้นะครับ ลูกซอง ลูกกด ปืนสั้นนะครับ ทุกขนาดนะครับ ก็จะมี ที่นั่งนะครับ สำหรับ ผู้ติดตามนะครับ มีเอียร์ปลั๊กไม่มีเอียร์มัฟให้ใช้ด้วยนะครับ ข้างในสนามยิงปืนสั้นก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูสนามยิงปืนยาวกันต่อนะครับ ตามไปดูครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณนะครับ เราก็มาถึงสนามยิงปืนยาวกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็อยู่ติดๆกันนะครับ ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ เดินมาก็อยู่ในพื้นที่เดียวกัน สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับว่า
สวัสดีครับ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับพี่
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
<laughs> ครับ สนามนี้ก็ให้ยิงปืนยาวเป็น
อ่าปืนยาวระยะห้าสิบเมตรครับ
อ๋อ ปืนยาวระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ เป็นจุดสองสอง
ครับผม จุดสองสองได้ครับ
แต่เกินกว่านี้ห้ามใช่ไหมครับ
ปืน อ่าเพราะว่า backstop มันรับรองรับพวก magnum ไม่ได้
อ๋อครับ
นะครับอันนี้มันจะเป็นสนามที่ใช้สำหรับแข่ง แข่งสากล
ครับ
นะครับแล้วก็ทีมชาติพวกเวียดนามเขาก็จะมาใช้สนามนี้แข่ง
อ๋อ ครับผม ก็ได้แค่ สองสอง แอล อาร์ นะครับเพื่อนๆ
ครับได้แค่สองสอง
ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีจุดพักคอยนะครับ ของคนที่มาเชียร์หรือคนที่ติดตามมานะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะสำหรับท่านอนยิงนะครับ สำหรับปืนยาว แล้วก็จะมีลอก เนี่ยฮะ มีลอกติด เป็นลอกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ นี่ฮะ มีทั้งหมด สิบแปด ช่องยิงนะครับ ตรงนี้ ใช้ได้แค่จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ โอเคเลยครับ เงียบดีครับ เหมาะสมที่เราจะ มาฝึกสมาธิกันนะครับ สำหรับปืนยาวสายนอน <laughs> บอกว่าสายนอนสายหมอบนะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีเห็นพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีสนามยิงปืนอัดลมด้วยนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองนะครับ นี่ครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามของสนามยิงปืนยาวนะครับ อยู่ตรงนั้นนะฮะ ก็ลักษณะคล้ายๆกันใช่ไหมครับพี่ข้างใน
อันนั้นระยะสิบเมตร
ปืนสั้นอัดลม
ใช่
สากลนะครับก็คือเป็นระบบปิด
ใช่ เป็นระบบไม่ปิดนะครับเป็นระบบเปิดนี่แหละอ่า มันเป็นเฉพาะนักกีฬาโดยตรง เพราะคนโดยปกติคนธรรมดาจะไม่ค่อยได้ได้ได้ยิงห้องนู้น
อ๋อ ไม่ค่อยได้ยิงใช่ครับ
ใช่ เขาจะมีแข่ง
ก็มีให้บริการอะไรไหมครับมีลมให้เติมอะไรอย่างนี้
มีมี มีครับมีเป็นเป็นมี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 แก๊สให้เติมส่วนใหญ่ปืนอัดลมเขาอยู่นี้ใช้ ออกซิเจนเติม
อ๋อครับ
รุ่นเก่าใช้คาร์บอน
อืม
คาร์บอนไดออกไซด์เดี๋ยวรุ่นใหม่นี่จะเป็นออกซิเจนนี่ที่สำหรับดำน้ำอะครับ
ครับครับ
ปืนรุ่นใหม่จะประมาณนั้น
อ๋อครับข้างในก็มีกี่ช่องยิงครับ
ทั้งหมดก็น่าจะประมาณผมไม่แน่ใจนะ เอ่อ
อันนี้เราเข้าไปได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเปิดเข้าไปเลยประตูจะเปิดตลอดเวลาครับเข้าไปดูได้ครับ
อ๋อครับครับ ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่ถ่ายให้เพื่อนๆดูกัน
ครับ ได้ครับ ครับ
ครับ
นี่พวกนักกีฬาต่างๆที่เวลาเขาจัดจังหวัดแข่ง
ครับ
หรือของพวกทีมชาติเขาก็จะใช้สองห้องนี้
อ๋อครับผม ครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตไปชมห้องนิดนึงครับ
ครับผม ได้ครับ
ครับเพื่อนๆเราได้รับอนุญาตจากทาง พี่เจ้าหน้าที่สนามนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู สนามปืนอัดลมนะครับของอยุธยานะครับนี่มีป้ายอยู่นะครับ นี่ครับ อืม นี่นะครับ โอ้ข้างในก็จะมืดๆหน่อย โอเคลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับคือเป็นสนามยิงปืนที่ ค่อนข้างได้มาตรฐานเลยนะครับ ก็ระยะสิบหลานะครับ มีทั้งหมดสิบ ห้าช่องยิงนะครับเป็นปืนอัดลมนะครับเพื่อนๆนี่ ให้ดูบรรยากาศเลย นี่ฮะน่าใช้มากๆครับสนาม สนามเงียบสงบมากๆนะครับ นี่ฮะ อ๋อสิบหกช่องยิงนะครับนี่โทษทีเพื่อนๆมีสิบหกช่องยิงนะครับ โอเคก็ครบแล้วนะครับ สนามกีฬายิงปืน อยุธยา นะครับอยู่ในสนามกีฬากลางจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเราออกจากห้องก่อน มันร้อนมากเลยนะเพื่อนๆตอนนี้ พาเพื่อนๆทัวร์รอบสนามนะครับก็จะมี สนามยิงปืนสั้นปืนยาวนะครับแล้วก็สนามยิงปืนอัดลม สนามยิงปืนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ไม่ไกลจากตัวกรุงเทพมากนักนะครับก็ขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็มาใช้บริการได้ครับ บรรยากาศก็ดีครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับกว้างขวางเนี่ยฮะ ที่จอดรถเยอะมากเลยนะฮะ เพราะว่ามันอยู่ใน สนามกีฬากลางนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดนะครับ ทางสนามก็มีบริการหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนนะครับ มีปืนให้ช่วงให้เช่าเรียบร้อยนะครับ ครบหมดเลยสำหรับ เพื่อนๆที่ไม่ได้มีอาวุธปืนเป็นของตัวเองนะครับ โอเค สำหรับ อี พี นี้ ผมขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อี พี หน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมสนามยิงปืนที่ไหนอีกนะครับ เดี๋ยวติดตามกันดูนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆ จากทางช่อง Gun and Bullet in Thai สำหรับ อี พี ลาเพื่อนๆไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สู้ๆ